หายหรอก เพราะเดี๋ยว
ไม่
กลับมาอีกครั้ง
พวกเราก็จะตายเริ่มใหม่เอา
กับ magika
เอา
ต้องเสียได้คาถาวาร์ปเหรอ
ใครก็ได้ทุกที
ไม่ได้เออมีแต่นนท์ที่ช่วยได้
เย็ดแล้วพี่ก็รอดตายแล้วพี่ติดอะไรวะ
นนเข้ามา safety อยู่ไอเดีย
นนท์โอ๊ย ตอนนี้คาถานั่นหายไปแล้ว
เออตก นอนช่วงใหม่ดิ เออ แล้วพอ
เนี่ยคาถาวาร์ป
มันอ๋อเจอมาละ โอ้ย ชุบหน่อยสิเดี้ยงเลย
ก่อนนะ
นนท์ปลดคาถามันทุกชิ้นดิปลดคาถามันใช้ Desktop Error
อู้โดนฟ้าผ่าทีเดียวตาย
<laughs> เดี๋ยวสอนโลกกันฟ้าผ่าให้บอก
เฮ้ยทำไมโดนว้ามาที่นี่
ก็ถ้าเกิดมันเสร็จแล้วมันก็จะโดนวาร์ปไง
เฮ้ยปล่อยมัน
เทียบตายแล้วเกิดใหม่ เทียบจะตายแล้วเกิดใหม่ไหมแล้วโดนได้ชุบเข้ามาในวง
อ้าว
อ้าว
ดันมันตกพื้นเอาอะ <laughs> เร็วกว่า
Play safe
อัดโช ไหวสายฟ้า
Play safe แล้วปล่อยพี่ปัดจัดการด้วย skill เวลยิงพี่ปัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ไอ้นั่นระเบิดไปเลย <laughs> ไงล่ะ
เมื่อกี้มีคาถา drop ไม่ใช่
เฮ้ยอย่า
โอ้ โอ้ย
นนท์ถอยเอ้ยพี่นัทหลีกไปจากตรงนั้นหน่อย
ก็มันเปียกน้ำอยู่ไอ้ทำ โอ้ยโดนอะไรวะ
มัน มีซอมบี้แต่นั่นมีคาถา drop นะ
ไว้สู้
ไม่ต้องห่วง
พี่ปัดอย่าผลักมันตกนะมันมีคาถา drop อยู่นะรู้สึก
ไม่เป็นไรอะปล่อยมันตกตกไปเถอะ
เผื่อพี่นัทได้เก็บมาใช้
เอาเหรอ
พี่นัทโดดตายก็ได้นะนนชุบเข้ามาในวงให้ปลอดภัยด้วย
มันเกาะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมพี่ตายอะ น้ำมันเป็นพิษ
ไม่รู้
ช่วยพี่นนท์
เฮ้ย
เอางี้นะ
ที่สุดซอมบี้มันก็เดี้ยงไป
Safety first
โอ้ โอ้ อู้เกือบไม่รอด
เอ้ยยังไม่ได้เก็บคาถาเลย
<laughs> ไม่ให้ขึ้น
ตกเราอ่ะ
ฮิวพี่ปัดเร็วพี่นัทฮิวพี่ปัด
รู้แล้ว แต่ที่ปัดไซโล่อยู่ ไม่เข้า
เร็วเก็บคาถาเก็บคาถาเก็บคาถา
เก็บไม่ได้
มันตกลาวาตาย <laughs> ตลกเลย
พี่นนท์ฟังภาษาอะไรไม่ได้
มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
Running skill
ภาษาอิตาเลียนมั้ง
เออ
เอาเป็นว่า
เกมเนียหลอดโอ้ยอย่าอยู่เลยเอาเป็นว่ามันจะอยู่เลย อ้าวทำไมไม่ตายล่ะ
ก็ลดเลือดเยอะ มันก็เลยนี้
เอางี้ไหม นนไล่อะไรอะไล่เกราะยังไงให้มันนานที่สุดเหรอ ไล่เกราะแบบครอบอะ ทำไงให้นาน
ครอบน่ะ วงกลมอะเหรอ
อ่า
ต้องชาร์จเอาอะ
ชาร์จยังไงอะ
กด spacebar
ชาร์จ
ก็นนท์ก็กดชาร์จตลอดเพื่อ safety